วันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับรถบรรทุกที่ตอบโจทย์ทุกงานขนส่ง ISUZU FR Euro ไฟว์ Max กระบะคอกสูง เป็นรถบรรทุกที่ครบเครื่องทั้งความแข็งแกร่ง ประหยัดน้ำมันเหมาะกับธุรกิจของคุณ ถ้าคุณพร้อมแล้วไปชมกันเลย เครื่องยนต์แรงบิดสูงที่รอบต่ำ ให้กำลังต่อเนื่องทำเวลาได้ดี ลอยตัวเร็ว บำรุงรักษาง่าย ค่าใช้จ่ายต่ำ เฟืองท้ายออกแบบสำหรับงานวิ่งหลังถนนโดยเฉพาะ ทำเวลาดี ประหยัดน้ำมันดีเยี่ยม เกียร์เข้าง่าย นุ่มนวล อัตราทดดี ทำให้ส่งกำลังต่อเนื่อง พร้อม overdrive ประหยัดน้ำมันขั้นสุด
เบาะนั่งคู่ขับแบบถุงลม สะดวกสบายในการขับขี่ มาพร้อมไฟ แอล อี ดี ขนาดใหญ่ ยู เอส บี Charger เครื่องเล่นวิทยุ เอ็ม พี สาม แอร์แบบ Full Mode ช่วงล่างแข็งแกร่ง แต่ยังคงเอกลักษณ์ความนุ่มนวล ขับสบายลดความเหนื่อยล้า รถคันนี้มีความยาวแชสซีอยู่ที่ หกจุดห้า เมตร เหมาะสำหรับธุรกิจวิ่งพืชผลทางการเกษตร และนี่ก็คือ ISUZU FRR Euro ไฟว์ Max กระบะคอกสูง รถบรรทุกคู่ใจที่จะช่วยให้ธุรกิจของคุณขับเคลื่อนไปได้ไกลกว่าเดิม หากคุณกำลังมองหารถบรรทุกที่ตอบโจทย์ทั้งคุณภาพและความคุ้มค่า อย่ารอช้าติดต่อหาเราได้เลยวันนี้ แล้วมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จไปด้วยกันนะครับ
แล้วมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จไปด้วยกันนะครับ